จับได้แล้ว
จะไม่เก่ง
ออสการ์ดามอน
อยากจะไปเก่งนี่
มันตายกันซอมบี้ ถ้าใส่แว่นดีโหขี้โกง
โอ๊ย
เดี๋ยวยังไม่
แล้วตอนที่
ฟ้าถ่ายยังคะ
ถ่ายแล้วมั้ง
อ่ะพี่ก็ถอดแว่นมา เดี๋ยวใครเป็นซอมบี้ ซอมบี้ก็ต้องถอดแว่นเดี๋ยวพี่เป็นซอมบี้ก่อนนะหนึ่งสอง
ไปทางไหนแล้ว
หนึ่ง
ไป
จับแล้ว โอ้
จับยังไม่ได้หรอก
จับได้แล้ว
จับยังไม่ได้หรอก
เอาไปเป็นซอมบี้เร็ว
ยัง
อย่าขี้โกงดิโห
ยัง ยังไม่
เป็นไงล่ะ ยังยัง ยังยัง ไปมุมนู้นเลย เร็ว ต่างกัน อย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะเล่นซอมบี้คราวนี้เป็นแถว
น้ำเยอะน้ำเยอะขอนอนเล่นก่อน
เร็ว
สบายจัง
คราวนี้เล่นกันเป็นแถว
งั้นเดี๋ยวหนูมาไปห้องน้ำก่อน
ไปด้วย
แถวบ้านอะวอร์มร่างกายก่อน
ได้ โอเคพวกหนู
อยากลองลื่นนะก้าใครอยากลองไปห้องน้ำมาแม่
ว้าย
อะไรโอ้มันเหรอ
อะไรเนี่ย
เปรี้ยว
โทษฐานทำให้ซอมบี้ตกใจ โดนอะไรรู้ไหมนี่ไง เจ้าไปแล้วกินก่อนกินซะก่อนกินอะไรอยู่อ่ะ
มะม่วง
โอ้กินซะก่อน
บวย จับเมื่อกี้นี้น้ำก็เข้าเลย
ไม่เป็นไรกินได้
แม่ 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 อยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วดูบ้านเปียกหมดเลยอะอะไรนักหนาเนี่ยแล้วเปียกตัวเปียกจะเดินเข้าเดินออกทำไมลูก บ้านจะไม่มีที่นอนแล้ว พวกมึงเล่นแล้วก็อย่าสร้างปัญหาสิวะ แม่งเดินเข้าเดินออกอยู่นั่นแหละ
หนูฉี่อยู่น้องอ่ะ
มึงมาดูสภาพสิเนี่ย
เกือบเซ็นเซอร์ไม่ทัน
มาเล่นซอมบี้กันไหม
ทำไมแม่ดุเลย
คลิปนี้พ่อห้ามโดน
แม่ง
เจนนี่ดุมาก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดุมาก
อุ้ยช่วยหนูด้วยโดนขัง ช่วยด้วย อุ้ยช่วยด้วย
แต่มันจะค่อยๆแนบเข้าเรื่อยๆมันจะค่อยๆแนบเข้าเรื่อยๆแล้วมันจะค่อยๆแนบเข้าเรื่อยๆหนูวิ่ช่วยหรือว่าหนูวิ่ซ้ำมันเนี่ย
รักน้องมาก ออก้าเดี๋ยวไปช่วยออก้าเดี๋ยวไปช่วย
วิ่ช่วยหรือวิ่ช่วย ไม่ช่วยหรือวิ่
มาใครเป็นซอมบี้
เล่นขังเด็กดีกว่าเล่นขังแบบว่าใครลอยใครว่าตรงมุมมันจะโดนบีบอะ มาแล้วเครื่อง
มาเล่นซอมบี้กัน
เขาวงกตมาแล้ว
อุ้ย
เขาวงกตมาแล้ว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 ตายแน่นอนโดนตัดครึ่งโดนตัดครึ่งแน่นอนเอาไงเอาแค่
เราเกิด
ไม่แน่นอนหรอกน้องไม่
ช่วย
ไม่แน่นอนหรอกไม่แน่นอนหรอก
แน่นอนหรอก
โอ๊ย ไม่แน่นอนหรอกไม่แน่นอนหรอกไม่แน่นอนไม่แน่นอนไม่
ไม่พอใครจะเป็นซอมบี้
พ่อดีกว่า
ใครเป็นซอมบี้ต้องดำน้ำสิอย่าลืม
อะไรเนี่ย
ซอมบี้ต้องดำน้ำพวกหนูยืนแล้วพ่อ
แว่น
ซอมบี้ต้องดำน้ำ
โอ้ยหัวหนูหายหรือเปล่าเนี่ยแม่พ่อ เทปกล้องอะ
ไม่รู้
ซอมบี้ต้องดำน้ำใคร
หายแน่เลยก็ดูดีมองเห็นมองเห็นไหม
มองไม่เห็นอะไรเลย
เขาไม่ยืน
เออมันตัดมันหัวหาย
น้องใช้แค่ตรงข้างล่างนะ
หัวหาย
เร็ว
แต่มันขยับขึ้น
ขยับขึ้นหน่อยขยับขึ้นหน่อยขยับขึ้นหน่อย
เร็ว เร็ว มาเล่นกัน นั้นหนูเป็นก่อคนแรกนะ
อุ้ย
แล้วถ้าหนูจับใครได้คนแรก คนนั้นก็ต้องเป็น
ไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเป็น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ป๊าป๊าถ่ายคลิปหน่อยเถอะหนูขอ หนูขอ หนูขอ
ขอเป็นซอมบี้ได้ไหม ขอเป็นซอมบี้
ไม่ช่วยหรอก
แต่ซอมบี้ทำไงซอมบี้ก็จะกินตรงไหนตรงพุงใช่ไหมตรงคอ
น้องเหมือนแดคูล่า
เหมือนแรงเยอะอะ
จะได้มันแดคูล่าอันนี้มันแดคูล่า
ช่วยแล้วช่วยแล้วออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยวิ่งเร็วเร็ว
ช่วยใคร
ช่วยพ่อ เย้ เร็ว
ใครเป็นซอมบี้ ใครแพ้ปล่อยชุบนะใครแพ้เป็นชุบชุบ
อ้าว
อ้าวไปใครแพ้เป็น
วิ่งต้อง
สามรอบโว้ย
สามรอบสามรอบ
สามรอบเลยเหรอ
พอได้หนึ่งละ
ยังมีเท้า
งั้นเลือกตั้งสามรอบไปดิ
เออว่ะ
เอ
ทำไมไม่เอาลานตั้งแต่รอบแรก
อโอลา
เป็น
ออก
โอลา
เล่นยังไงเวลา
โอลา
โอลา
ดำกับขาวเอ้ยขาวกับดำ
อ๋อ
ดำ
เอ้ยขาวกับดำแม่ถูกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
มา เลยอ่ะ
น้อยออก อ้าวพี่เป็นยังไงพี่ก็เป็นอยู่แล้ว
เออยังไงก็เป็นมาหนึ่งสอง
เฮ้ย
เดี๋ยวขอไปทางนี้ดีกว่า
พ่อ
เฮ้ยโทษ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 ซอมบี้ลื่นแต่ต้องเจ็บว่าไปเลย เอาพี่ตายเอาพี่แกล้งเอาพี่แกล้ง
ไม่ใช่ เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
เอาพี่แกล้งเหรอ
โอ้เต็มไหลเลยแบบว่า
เจ็บไหม เจ็บไหม
ไหลห่างเอาพี่ไหล ว่าแล้วเกือบ
บอกว่า
ป๊าป๊าเป็น
เอาไปเหรอเอาเป็นก็เป็น
แต่ป๊าป๊าทับแรงมากตอนแรกหนูมีแรงสังหรณ์แล้วว่าป๊าจะร่วงลงมา
ตอนแรกหนูก็ไม่คิดหรอกว่าพี่
หนูมีแรงว่าป๊าจะร่วงลงมาทับแต่ว่าไม่แต่คิดว่าจะเป็นตูดก็เลยคิดว่านิ่มๆแต่อะไรลงใส่ก็ไม่รู้อย่างแรงเลย โหเจ็บไหล
หัวหรือเปล่าหัว
เพราะฉะนั้นวันนี้ป๊าป๊าต้องนวดไหล่ให้หนู
อ้าว วิ่งไปแล้ว
พี่แปะพ่อดี
เร็วมา
น้ำก็โห เดี๋ยวเบาแป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึง มา
เร็ว
จะดึงก้นพี่ทำไมเรา เดี๋ยวเรามาเห็นตูดนะค่ะว้าว
<laughs> ห้ามจับด้านหลังกดก็มีเขาให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็บอกให้ไปตรงๆว่ะป๊าห้ามวนอย่างนี้
ใช่ เอออันนี้ก็จับอยู่แล้ว โมติเอ็กแท็ก ใช่
ป๊าต้องดำน้ำ
ต้องน้ำเหรอ
ทำไมว่ายว่าย ต้องดำน้ำ รักน้องจ้ะ
อย่างนี้ รักมากเลย
อากาเป็น
อ่ะงั้น อุ้ยคนแรกพ่อคน เบอร์คนที่สองหนูคนสุดท้ายนะโอเคไหม
อ่ะออก้าก็เป็นนี่ก็เขาเป็นแล้ว กาก้าไปฝั่งนู้น
เอ๊ะมันไม่ถึงแค่นี้
เดี๋ยวได้แล้ว
แต่จับบูวี่เลยค่ะ
โอ้
แต่พ่อได้แล้ว
ว้า
พ่อมาเป็นเลยเอาไม่ใช่อุ้ยดีกว่า
ไม่ออก้าไม่ไหว้วนอ่ะออก้าอ้อมเลยอ่ะ
เอ อใช่
พี่โก
เราโกงอ่ะ
โอ้ยป๊าป๊าเข่า
อ่ะ
นวด
ป๊าป๊าไม่
อ่ะ
พักก่อน
ค่อยมีเจ็บจริง
เริ่มแล้วนะ
พักก่อนพักก่อน
เริ่มแล้วนะ
แต่ใจเย็นแป๊บนึง อุ้ยเจ็บแขนนะป๊าป๊า
พักก่อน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 ไม่เจ็บแค่เจ็บ
ป๊าป๊าเพราะป๊าป๊าคนเดียว
วิเจ็บพักก่อน
อุ้ยแดงเลยเออ
ยาย
ป๊าป๊านี่มันแดงหรือว่าหนูมองเห็นแปลกๆแดงใช่ปะ
ฝังแล้วมันกำลังจะเน่า เป็นซอมบี้ไง
นอกจากแขนหักแล้วกระดูกซี่โครงก็จะหักนะคะทุกคน
อาการที่เป็นของ
โอ้ป๊าป๊าเตะแขนหลุดเลย
อาการที่
เป็นไงล่ะรักพี่มากๆเลย
รักตรงไหนแค่ก่อน
นี่นี่ นี่นี่พอป๊าป๊าเข้ามาใกล้ๆใช่ไหมควับ ควับ
มาเลย
ได้หมดแล้วเนี่ย
มาเลยโชว์จูหน่อยโชว์จูหน่อยโชว์จูให้กล้องหน่อย
ช่วยด้วย
โอ้ยเจ็บ
เอาไม่ได้เสมอไป
อย่ากดน้ำออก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 ลูก
อ่ะ คราวนี้ออก้าเป็นครับคราวนี้ก็เป็นห้ามขี้โกง
งั้นหนูมาทางนี้นะหนึ่ง สอง อ้าวจ้าโดนได้แล้ว
ออก้าไปดำน้ำตอนเจอ ออก้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต้องจับตอนดำน้ำเอาใหม่เลย
ไม่เอา
เอาใหม่เลย
ไม่เอา
ออก้าอย่าขี้โกงดิ
ไปทางนี้
ป๊าป๊า เอ้าทำไมอ่ะ
ออกแล้ว สูดออกแล้ว
อาริจิต หัวใส่กางเกง
ใส่เกงก่อน
กางเกง
ใส่เกงก่อน
ต้องใส่ยางเหรอยางมันรวมๆหลุดง่ายๆ
ใส่เกงก่อน
ป๊าป๊าขี้เกียจเซ็นเซอร์ดิ ใครเป็นอ๋อพี่เป็นกด มา
เอ้า
พักก่อนเหนื่อย
จัดแล้วนะ เออไม่เหนื่อย
ให้อาหารปลาไหม
ฮะให้แล้วให้ทำไม
ให้อาหารปลาไหมที่บ้านคุณหญิง
เวลาเขาน่ารัก
ขนมปังอยู่
ให้
ไปไงดีอ่ะขี่รถไป เอามอเตอร์ไซค์ไปร้อน
ค่อยตอนเย็นเนาะ ร้อน ไอ้หนูเป็นนะหนูเป็นนี่นะ หนู เดี๋ยวป้าฉีดมาหนึ่งสอง
เหนื่อยโอ้
เฮ้ยกิ๊กโกง
เสียสละหน่อย เสียสละเว้ยเสียสละหน่อย นู่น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 
อ้าวพ่อเป็น
ไม่ได้โอ้เหนื่อย
พ่อเป็นพ่อ
มันจะไม่ออกเลย แป๊บนึงนะป๊าป๊า
พักก่อนพักก่อนใกล้จะโดดน้ำน้ำออกอย่าโดดน้ำน้ำออกอย่าโดดน้ำ
เอาไงล่ะเมื่อวานหนกแก้มขวาวันนี้หนกแก้มซ้าย
ตอนนี้พ่อเป็นแล้ว
โอ๊ยโทษค่ะไม่เก็บหรอก
นี่คือการบีบด้วย
โอ้ยตะเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบกินลูกชิ้นหน่อย
เหมือนกล้ามปูมากกว่านะ
เอาลูกชิ้น
โอ้ยเจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บ
สร้อยคอแบบใหม่
เอาลูกชิ้น
โอ้ยเจ็บ
สร้อยคอ สมมุติถ้าเกิดป๊าเป็นสร้อยคออ่ะก็
เจ็บไหมลูก
เจ็บ
เจ็บไหมเจ็บไหมใช่ไหม
ว้าย
แล้วก็แกล้ง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหนีบแล้วแต่ถ้าโดนหนีบก็จะหนีบไปด้วยกันนะเว้ย
ฮะ
ก็จะหนีบไปด้วยกัน
ป๊าไม่หนีบหรอกหนีบหัวนมดีกว่า
หนีบไอ้หนีบพ่อ
หนีบใช่ไหมหนีบใช่ไหม
เอาหนีบมาหนีบกับออก้าหนีบคนละข้างแล้วหนีบคนละข้าง
อยู่คนละ
โอ้ใช่ด้วย
แล้วก็เท้าออก้าเท้าจะกระจีเท้าเลย
ช่วยด้วย
โอ้
โอ้โดนอะไรกันเนี่ยโดนอะไรเนี่ยไม่เอา โดนอะไร
ป๊าเล่นแรงนะบางที ไม่ใช่บางทีป๊าเล่นแรงทุกครั้งทุกคนดูนะคะป๊าเล่นแรง
ใช่ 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 ใช่ป๊าป๊าเล่นแรงมากเลยใช่ใช่ ใช่ใช่
ทำอะไร
สระน้ำก็ปิดเจริญละ สระไม่มีแล้ว
อยากมาสิ
สระน้ำปิดไง ก็ทุกทีไม่ใช่
ข้างใส่นี้
อะไรเนี่ย
ข้างใส่อย่างนี้
ใส่อย่างนี้ตูดโผล่เดี๋ยวก็เหมือนคลิปนั้นหรอก
ข้างใส่อย่างนี้
ด้านหน้าด้วยดิด้านหน้าด้วย
ขึ้นมาสูงขึ้นมาสูง
ลันจู
สูงสูงนะ ขึ้นมา
น้องเจ็บป๊าป๊า
สูงเหรอ
กลายเป็นจิงโจ้เลยมีกระเป๋าหน้าท้องพี่เป็นใช่ปะ ใครเป็น
คือลูกรัก
ป๊าป๊าเป็น
แบบว่า
เร็วป๊าป๊าเป็นเร็ว
เดี๋ยวโชว์กล้องก่อนโชว์กล้องโชว์กล้อง โชว์ยูทูบก่อน
รักกันอย่าง
คือลูกรักที่สุด คือลูก
โอ้ยเงียบเลยทุกคน พี่อุตส่าห์ช่วยกันนะ ป๊าป๊าเป็นซอมบี้
ไม่เบื่อเหรอซอมบี้
ต้องว่ายวนนะ เหมือนคุณแม่ไงพาวน
ไปทิศนั้นไม่ได้ ช่วยด้วย ห้ามกลับหลังพ่อห้ามกลับหลัง
ไม่ได้กลับ
ไปด้านหน้าต่อเลย
อันนี้ไปหน้า
ไปด้านหน้าต่อ
มีคนโกงอยู่ข้างบน
โอ้โหใครตดนะเมื่อกี้
รักกันเหรอรักกัน
ไม่ใช่
รักกันมากใช่ไหม
โอ๊ยห้ามกลับหลังสิ
ฉันจะให้เจ้าผูกข้อมือกับเจ้ามือที่
แข่งดำน้ำกันไหม แข่งดำน้ำกันไหม
ไม่เอา หนึ่ง สอง สามย
โอ้ยป๊า
โอ้ยพอแล้ว
แต่หนูเป็นซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยพักก่อนดิพักก่อน
เอ้าตอนหนู
ไม่หนูจะเป็นซอมบี้
หนูเป็นซอมบี้
ไม่พี่เป็นซอมบี้
หนูเป็นซอมบี้
โอเค ไม่พี่เป็นซอมบี้ดีกว่า
มุดมองมุดมอง
จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะหานี่ดีกว่า
ฮะ พี่บอกว่าพี่เป็นซอมบี้
โอเค
หนูจะเป็นซอมบี้แล้วนะไปนะ
เฮ้ยเร็วเร็ว เร็ว ว้าย
แป๊บนึง
พี่โกอาจารย์วิ่งแล้ว
พี่ยังไม่ได้ที่เลยเอาป๊าป๊าหายไปไหนอะ ป๊าป๊าขี้โกง หนูก็งงทำไมป๊าป๊าเป็นคนขาป๊าป๊าหายไปไหน อุ้ยโทษโทษ
เร็วเร็ว แล้วหนูตากแห้งก่อนนะ
เออ
ทำไม จะกินมะม่วงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
หนูชอบเล่นแบบ
เย้ แต่มะม่วงเอามากินเลย เอาไหนดีอะ
เอาเก้าอี้เข้าไป
แต่มะม่วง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  วาย
มันมะม่วงอะไรอ่ะแม่อุ้ยเอากันน้ำมันหยดใส่มะม่วง แม่มันคือมะม่วงอะไรคะ
อืม
อืมมันไม่อร่อย
เจ็บ ระวังนะ มือของตัวเองอาจจะอันนี้ไป อุ้ยไม่ตรงนี้อันนี้ ลูกนี้ดีกว่าใหญ่ดีทั้งใหญ่ทั้งอุ้ย ไม่มีใครรู้หรอกเพราะมันตกน้ำแล้ว
ห้อง ห้องหา
แต่มันไม่ถ่ายลงมะม่วงอ่ะ เอาไปใส่น้ำระวังอยู่
กล้องเห็นไหม กล้องเห็นไหม
โอ๊ย
กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม
ตาพออยู่นี่นะมันดาวพี่
กล้องเห็นนะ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 กล้องเห็นป่ะ กล้องเห็นไหมกล้องเห็นเจ็บโอ้ยจักรจี
กล้องนั้นเห็นนะกล้องนั้นเห็นนะ
โอ้ยจักรจี
ไม่ต้องเฟซหรอกไม่รู้
โอ้ยจักรจี เจ็บเล็บคม
ไม่เอาเล็บก็ได้
ดึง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  โอ้เจ็บจักรจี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  วันนี้จะกี่ไหม วันนี้จะกี่ไหม
ไม่บาจี้
จะกี่ไหม ทำไมหนีทำไมไม่จะไปมากี่
เดี๋ยว
นะจะกี่จะกี่ป่ะ
จะพอฟันเหลือง
ก็ไม่ได้แปรงฟัน เปรี้ยวเหรอ
ดูหน้าน้อง
เปรี้ยวเหรอ เราชอบของเปรี้ยว บ้านนี้มีคนชอบของเปรี้ยวอีกคนหนึ่ง
หนู
ก็คือแม่ และสองคนนี้ก็เหมือนแม่
เดี๋ยว ขอดู เดี๋ยวขอดูจมูก
วิ ทิ้งมะม่วงนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะดูว่าป๊าป๊ามีสิวเสี้ยนไหม
วิทิ้งมะม่วงไหม
เอ้าป๊าป๊าไม่สิวเสี้ยนนี่สิวเสี้ยนหรือว่าขน
วิทิ้งมะม่วงไหม
เนี่ยแม่โอ๊ยแม่ป๊าป๊าก็มีสิวเสี้ยนหนูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยจุดดำๆปีๆเลย
วิ
อยากลอกมาก
วิ หนูต้องทิ้งมะม่วงที่หนูกินไหม วิ หนูต้องทิ้งมะม่วงที่หนูกินไหม
ทำไมอ่ะ
ต้องควร
หนูก็ทิ้งไปเถอะ
อ้าว
ไม่ลงเฉย นี่คือการ ปกป้องมะม่วงที่เหลือ อยากที่จะกิน
มะม่วงคือชีวิตของวิวิต้องป้องกันมะม่วงห้ามให้หนูกินได้
สมัครใจความ ไม่มะม่วงอีกแล้ว
หนูกลับฐานแล้ววิห้ามเตะไม่งั้นถ้าหนูกลับฐานแล้วหนูจะฆ่าไม่ได้
ไม่ ขาฉันไม่ได้หรอก
ได้ไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่